คุณเคยรู้สึกไหมว่าเวลามันไม่เท่ากัน คุณเคยรู้สึกไหมว่าบางวันเวลามันเดินช้า บางทีเวลามันเดินเร็ว เคยไหม ถ้าเคยรู้สึกพิมพ์เคยมาครับ เวลาและพื้นที่ออกแนววิทยาศาสตร์นิดนึง แต่เป็นความจริงแล้วกัน หรือความเชื่อส่วนบุคคลก็ได้ จะพูดยังไงก็ได้ คุณเคยรู้สึกไหมว่าเวลาเดินช้าหรือเดินเร็ว คุณเคยรู้สึกไหมว่าบางทีเนี่ยรู้สึกอยากให้มันเวลาเดินเร็วกว่านี้ บางทีอยากให้เวลาเดินช้ากว่านี้ แต่มันเหมือนเร็วเหลือเกินเวลาวิ่งเร็ว แต่มันเหมือนเวลาช้าเหลือเกิน เหมือนที่ผมบอกอะ ผมอาจต้องใช้เวลา สิบ ปีถึง ยี่สิบ ปีเพื่อใช้หนี้ แต่ผมกำลังครอบครองนาฬิกาอะไรบางอย่าง ที่มันจะทุ่นเวลาได้ ทำไมผมถึงต้องตั้งชื่อคอร์สว่าทุ่นเวลา สิบห้า ปีสร้างคัมภีร์ สิบห้า วัน ทำไมผมถึงหน้าด้านตั้งชื่อแบบนี้ เพราะมันจะทุ่นเวลาให้คุณได้ เพราะมันคือนาฬิกาจักรวาลของผม เพราะคุณต้องยอมรับมาว่าเราไม่ได้ใช้นาฬิกาเหมือนกัน เราไม่ได้มีเวลาเท่ากันทุกคน นาฬิกายืดหดได้ ไม่ใช่นาฬิกา เวลายืดหดได้ สอนนานๆเยอะๆผมก็รวนนะ เพราะทุกอย่างมันสดนะ เวลามันยืดหดหดได้ ทำไมผมถึงย่นเวลาล่ะ ทำไมหนี้จาก สิบ ปีที่ต้องใช้ ห้า ปีก็ได้อะไม่ต้องไปไกล ห้า ปี สอง ปี สาม ปี เป้าใช้หนี้ ห้า ปีอะ สมมุติขยันมากเลยนะ ทำไมมันสั้นมาก เป็นหลักเดือน แล้วบางทีมันหลักข้ามวัน ผมกำลังทำอะไรอยู่ ผมกำลังยืดและหดเวลาได้หรือเปล่า หรือทำไมกฎของ Facebook บอกว่าผมจะเซ็นสัญญากับ Facebook ได้นะ ตอนนั้นนะ สมัยนั้นเนี่ยนะ ไม่ต้องพูดถึงพวกครีเอเตอร์ใน TikTok อะไร basic นะ นั่นง่ายๆนะ หรือว่าคนที่ อันนั้น basic มันยากมากเป็นยุคบุกเบิกของ YouTube และ เอ่อ Facebook ทำไมผม สามพัน ผู้ติดตามได้เซ็นสัญญา ทั้งที่คนอื่นเขาต้องหมื่นคน หรือมันมีโอกาสอะไรบางอย่าง หรือผมย่นอะไรบางอย่าง ผมลัดอะไรได้บางอย่าง ผมเข้าใจว่านาฬิกาและเวลา มันไม่ได้เที่ยงตรงเสมอไป แต่แน่นอนเราตายแน่ๆ โอเคไหม เวลาของอีกที่จะไม่เท่ากับอีกที่นึง เช่นถ้าตอนนี้คุณอยู่ที่อังกฤษ แคนาดา ฝรั่งเศส มันจะไม่เท่ากับที่ผมนั่งอยู่ที่ประเทศไทยนี้ และเวลาแต่ละคนยืดหดต่างกัน แต่ถ้าคุณใช้นาฬิกาจักรวาล มันจะช่วยเตือนคุณว่าถึงเวลาของคุณแล้วที่จะเข้าร่วม ลงมือทำ และสำเร็จ คุณจะรู้ได้ด้วยตนเอง หรืออะไรก็ตามที่คุณต้องการนั่นแหละ คุณจะรู้เอง มันจะมีเวลา มันจะรู้สึกได้เป็นรอบเวลาของมัน เพราะความเป็นจริงเวลาตื่นนอนของเราแม้กระทั่งอยู่ประเทศไทยทุกคนก็ตื่นไม่เท่ากัน คุณมีชีวิตกิจวัตรประจำวันไม่เท่ากัน บางคนตื่นเจ็ดโมง บางคนแปดโมง บางคนตื่นเที่ยงจริงไหม บางคนกินข้าวเวลาหนึ่ง บางคนกินอีกเวลาหนึ่ง บางคนกินข้าวสามมื้อ บางคนกินสอง บางคนกินหนึ่ง ฉะนั้นเราจะรู้หรือมีนาฬิกาจักรวาลได้อย่างไร คำถามมันคือตรงนี้ ผมไม่เรียกว่าที่ผมเรียกว่านาฬิกาจักรวาล ไม่ใช่ว่าจะลบล้างนาฬิกาที่เราใช้อยู่ เวลาที่เราใช้อยู่ กฎของเวลามันก็มี แต่ความเป็นจริงมันยืดหดอยู่แล้ว แต่ถ้าเราเข้าใจว่าเราครอบครองนาฬิกาจักรวาลอยู่ มันจะส่งสัญญาณเตือน มันจะปลุกเราให้ตื่นขึ้น เหมือนที่คุณนั่งอยู่ตรงเนี้ย คุณเห็นแค่ว่าคุณอาจจะชอบผม คุณอาจจะชอบเนื้อหา คุณอาจจะต้องการผลประโยชน์อะไรจากผม แต่คุณรู้ไหม วินาทีแรกที่คุณเจอผม นาฬิกาจักรวาลได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว แต่คุณแค่ไม่เคยมองมัน คุณแค่ไม่เคยสังเกตมัน คุณแค่ไม่เคยเชื่อมัน เพราะคุณกำลังสนใจ ความสนใจของคุณมันบังนาฬิกาจักรวาลที่คอยเตือนคุณอยู่ มันบัง จี พี เอส ที่บอกเส้นทาง คุณสนใจอะไร งาน นี่ไง ปัญหาของคุณน่ะ ผมถึงบอกว่าทุกอย่างมันต้องเก็บเกี่ยวและปลูกพร้อมกัน เก็บเกี่ยวและปลูกแล้วคุณจะรู้ว่า เฮ้ย นี่ไม่ธรรมดาเลย ทุกย่างก้าวของฉันที่ฉันตื่นนอนที่ฉันหายใจเข้า ที่ฉันดูไอ้คลิปไอ้ครูเตคลิปครูทุกคนเลยเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องปกตินะ ประทานโทษ ถ้าผมเชื่อว่าทุกอย่างเป็นเรื่องปกติ วันนี้ผมอาจจะไม่นั่งตรงนี้ แต่ผมเชื่อว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติ ผมถึงมานั่งอยู่ตรงนี้ ถ้าคุณยังเชื่ออยู่ ว่าคุณต้องใช้เวลาเท่าไหร่ในการทำงานนี้ ใช้เวลาเท่าไหร่ในการปลดหนี้ ถ้าคุณยังเชื่อแบบนั้นอยู่ ก็โอเค เพราะคุณกำลังสนใจเรื่องพวกนี้ ทั้งที่นาฬิกาจักรวาลหรือเวลาของจักรวาลได้ตีบอกคุณแล้วว่า ติ๊งตอง ถึงเวลาของคุณแล้วนะ และแน่นอนคุณรู้สึกได้อยู่แล้ว ตั้งแต่วันที่คุณเริ่มฟังบางอย่างจากผม ว่ามันมีอะไรบางอย่าง ฉันเลยอยากฟังมากขึ้น ฉันเลยอยากรู้มากขึ้น แต่คุณก็มาสนใจตรงนี้อีก มันตีกันอยู่อย่างนี้แหละ สิ่งที่คุณสนใจอยู่ มีปัญหาอยู่ แล้วมันก็ตีกันว่าไม่ตัดสินใจ ยังไม่เอา ไม่ ไม่จริงจัง ประเด็นมันคือ คุณต้องเข้าใจว่างานที่แท้จริงของคุณมันไม่ใช่งานในการหาตังค์ ถ้าคุณย้อนกลับมาว่า ฉันยังไม่พร้อม มันยากไป คุณเต แน่นอนผมจะบอกยืนยันเลยว่ามันยาก คุณต้องพัฒนาฝีมือพัฒนาภายใน ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เหมือนที่ผมทำ เพราะถ้าคุณไม่พร้อมนะ หน้าที่นี้มันไม่มีใครทำแทนคุณได้ จำคำพูดผมไว้นะ ถ้าคุณยังคิดว่าคุณกลัว คุณไม่พร้อม คุณรอก่อน ถ้าอย่างนั้นจะอย่างนี้รอก่อน ผมจะบอกคุณสั้นๆเลยนะ ถ้าคุณไม่พร้อมคนอื่น ก็ทำหน้าที่นี้แทนคุณไม่ได้ ผมไม่สามารถบังคับให้คุณ คุณต้องอย่างนั้นนะ คุณต้องเรียนนะ คุณต้องเริ่มนะ ลุกขึ้นมาทำอย่างนี้ คุณต้องเป็นขั้นตอนนี้ ผมบังคับคุณไม่ได้ ถ้าคุณยังไม่พร้อม มันไม่มีคนอื่นมาทำหน้าที่นี้แทนคุณได้ มีเพียงคุณเท่านั้นที่ทำได้ อ่า มีคนบอกกลัวนะ มีเพียงคุณเท่านั้น ที่ทำมันได้ แต่คุณบอกว่ารอก่อน เพราะความไม่มั่นคง เพราะความไม่มีกิน เพราะความไม่มีนั่น เพราะความไม่มีนี่ มันไม่ผิดเลยครับ มันต้องเริ่มจากความกลัวนั่นแหละ แล้วเมื่อคุณระเบิดออกมา กล้าตัดสินใจเมื่อไหร่ มันจะเจริญขึ้น ทันที มีคนชอบถามผมว่า พี่จะเป็นอะไรดี พี่จะทำอะไรดี พี่จะเลิกกับเขาดีไหม พี่จะรักเขาดีไหม พี่จะจ่ายไม่จ่าย พี่จะจัดการหนี้ยังไง พี่จะไปเทรดยังไง พี่จะใช้เงินยังไง พี่จะ ทำอะไรต่อกับชีวิต ความจริงก็คือ คุณคนเดียวครับ ที่จะได้ยินเสียงของคุณ อย่ารอผมเลย สิ่งที่ผมสอน ผมสอนให้คุณ ได้ยินเสียงคุณเอง สักที คุณมีความสุขไหม ที่จะสร้างชีวิตของคุณในชาตินี้ มันเป็นสิทธิพิเศษที่คุณกำลังจะเลือกมัน คุณไม่ได้ถูกสั่งหรือรับคำสั่ง จากหัวหน้าที่ทำงาน จากพ่อจากแม่ หรือจากใครเลย ให้ทำหน้าที่นี้ ถ้าไม่อยากทำมันก็อย่าทำมันครับ เลิกดูเลิกสนใจแล้ว กลับไปเป็นแบบเดิม และถอยหลังแบบเดิม ขออภัยที่พูดรุนแรง เพราะนี่คุณต้อง ตื่นขึ้นได้แล้ว ผมย้ำอีกครั้งนะครับ สิ่งที่ผมสอน ผมทำให้คุณรู้ได้ด้วยตนเอง เพราะความจริงก็คือ คุณคนเดียวครับ ที่จะได้ยินเสียงตัวเอง